นะเพราะว่ายังไงเดี๋ยววันที่วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ เราจะมีมหกรรมเปิดโปงรายชื่อตำรวจทั้งประเทศที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์และเป็นเจ้าของเว็บพนันแล้วก็เกี่ยวข้องกับนะครับเป็นเจ้าของผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับนะ ก็ จะขาดเสียไม่ได้เลยก็คือ วงการตำรวจ นะครับวงการตำรวจ ที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นผู้ที่เรียกรับสินบนนะครับ นะในวงการสีกากี มันถึงเวลาแล้วครับที่ท่านผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์นะครับ แล้วก็ ข้าราชการตำรวจทั่วประเทศนะครับ ต้องรับรู้แล้วก็ร่วมมือกันในการปราบปรามนะครับพนันออนไลน์ นะ ทุก ทุกเว็บด้วยซ้ำไปนะ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับที่ตกเป็นเหยื่อของพนันออนไลน์นะ ต้องมีคนฆ่าตัวตายนะครับแทบจะทุกวัน จะมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนต้องไปลักวิ่งชิงปล้น จากการเป็นหนี้พนันออนไลน์นะครับจำนวนมากนะ ดังนั้นเนี่ย คนที่ร่ำรวยก็คือเจ้าของเว็บพนัน จากอดีตที่ผ่านมา หลายปีที่ผ่านมานะครับ เราจะมีการเห็นว่าเว็บพนันเนี่ยจะมีเพียงแค่ฟุตบอล นะครับจะไม่มีอย่างอื่นเข้ามาปน ในสังคมออนไลน์ของเว็บวงการพนัน นะครับ ประเทศไทยมีเจ้าของเว็บนะครับรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือ ชัยฟันเหล็ก ชัยฟันเหล็กเนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สโบเบตนะครับนะซึ่งผมเรียนให้ทราบเลยว่า ชัยฟันเหล็กนี่จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สโบเบตที่ถูกต้องตามกฎหมายนะที่ได้รับลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย อันนั้นใครจะเปิดเว็บของสโบเบตต้องผ่านชัยฟันเหล็กนะครับซึ่งมีเงิน เป็นหมื่นล้านบาทนะครับนะ อันเนี้ยจะไม่ค่อยมีคนรู้จักนอกจากคนรุ่นเก่าๆอย่างพวกผม นะครับ พี่น้องประชาชนครับ ปัจจุบันมีการพัฒนาพนันออนไลน์ขึ้นมาทุกรูปแบบ เริ่มตั้งแต่มีบาคาร่านะครับ มีเล่นไฮโล นะครับ มีเล่นไก่ชน มีเล่น นะครับหวยใต้ดิน หวยประเทศลาวหวยเวียดนาม สารพัดที่จะใส่เข้ามาในพนันออนไลน์ สร้างความ ร่ำรวยให้กับเจ้าของเว็บพนันนะครับเพราะว่าลูกค้า นะครับจะต้องโอนเงินก่อนเล่น นะแล้วก็เมื่อมีการเล่นได้แล้วถึงจะมีการเบิกถอนกลับนะครับในส่วนของเว็บพนัน ดังนั้นเนี่ย นะครับ ส่วนมาก นะครับเจ้าของเว็บพนันจะได้ผลต่างก็คือกินน้ำ นะเพราะคนแทงทั้งหมดเนี่ยมีสมาชิกครับแต่ละเว็บเนี่ย ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนถึง หมื่น คน ซึ่งจะได้น้ำเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะครับผลต่างกันอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นเงินหลายล้านบาทในแต่ละเว็บที่มีประชาชนเข้าไปเล่นยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกำไรมากเท่านั้น ทำให้มีเม็ดเงิน จำนวน สิบเจ็ด เว็บที่ผมเข้าไปร้องเนี่ย มีเงินนับแสนล้านบาทเป็นเงินหมุนเวียนนะครับเป็นเงินหมุนเวียนของ สิบเจ็ด เว็บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เมื่อมีเจ้าของเว็บนะครับ พัฒนาตัวเอง นะ จาก เว็บหลัก ก็จะเปิดแฟรนไชส์ ในการขายเว็บของตัวเองให้กับเครือข่ายสมาชิกที่เป็นเจ้าของเว็บ อยากจะเป็นเจ้าของเว็บด้วยตัวเองทั่วประเทศ นะครับเมื่อมีการเปิดขยายวงกว้างของเว็บพนันออนไลน์ทั่วประเทศ นะเจ้าของเว็บก็ยิ่งจะได้เงินมากทวีคูณจากการขายแฟรนไชส์ให้กับเครือข่ายของ กระบวนการพนันออนไลน์ทั่วประเทศ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ เราจึงได้มีการรวบรวมหลักฐาน นะครับเส้นทางการเงิน นะครับรายชื่อเว็บ บุคคลที่เป็นเจ้าของเว็บพนันทั้ง สิบเจ็ด เว็บที่เป็นเว็บ master รวมทั้งเครือข่าย อีก ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย รายนะครับ เข้าไป แจ้งความดำเนินคดีที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ จากการตรวจสอบ ของเราพบว่า มีตำรวจ นะครับ เข้าไปส่วนเกี่ยวข้อง กับเว็บพนันนะครับ จำนวนมากนะจำนวนมาก ทุกกองบัญชาการ จะมีเจ้าของคอกนะครับจะมีเจ้าของคอกที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ผมไม่ต้องไปเอ่ยถึงภาคอื่น ผมจะเอาเฉพาะ หลักๆนะครับของประเทศไทย ในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วกัน ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ในอดีตที่ผ่านมานะครับนะ ในอดีตที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ บางคน นะบางคนเนี่ยนะครับ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ นะครับ ที่มีอักษรย่อออ่าง นะครับ ซึ่งมีชื่อตรงกับธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารหนึ่ง นะครับแต่ไม่ใช่เป็นสาขาปฏิพัฒน์ หรือสาขาวงเวียนใหญ่ อันนี้จะเป็นสาขาสธนะครับวงเล็บ เลขสาม นะก็คือช่องสาม นะ นะครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการ ร่วมมือกับลูกน้อง มือขวาคนสนิทนะครับ นะลูกน้องมือขวาคนสนิท นะครับที่เป็นผู้กำกับ นะผู้กำกับก็วงเล็บอีกเหมือนเดิม นะสธวงเล็บช่องสาม นะครับ ทั้งสองคนเนี่ยนะครับคนหนึ่ง นะ ได้รับการแต่งตั้ง จากผู้การ นะครับมาเป็นรองผู้บัญชาการสทวงเล็บช่องสาม นะครับซึ่งมีชื่อตรงกับธนาคาร นะครับแห่งประเทศไทยนะที่เป็นธนาคารคนจน นะครับเป็นธนาคารคนจนอ่าผมใบ้นิดนึงคือเป็นธนาคารคนจน บุคคลคนนี้นะครับ มีทรัพย์สินไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทนะครับที่อยู่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะมาหลายปีในอดีตที่ผ่านมานะครับนายตำรวจคนนี้ที่เป็นรองผู้บัญชาการเนี่ย นะครับอยู่ภาคสี่ อยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ นะครับทุจริตต่อหน้าที่ในการค้ารถเถื่อนข้ามประเทศลาวนะครับนะ นะครับเจ้าของธนาคารเนี่ยนะที่เป็นธนาคารคนจนเนี่ยนะครับ อดีตอยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ทำหน้าที่ศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์ของภาคสี่มีหน้าที่ในการค้ารถเถื่อนข้ามไปยังฝั่งประเทศลาว พอย้ายมาอยู่นะครับสทวงเล็บช่องสามนะ ก็ปรากฏว่า นะครับมีหน้าที่ในการกอบโกยผลประโยชน์ในการล้มคดีในการเรียกเงินของเจ้าของเว็บพนันแล้วก็ร่วมกับนะครับเพื่อนฝูงคนหนึ่งที่ชื่อว่า ไก่จ๋านะครับไก่จ๋าเนี่ยนะครับกับเจ้าของธนาคารเนี่ยนะชื่อเจ้าของธนาคารเนี่ย ร่วมมือกันในการเก็บสวยของกระบวนการค้าของเถื่อนที่เป็นคนจีนสีดำและสีเทาทั่วประเทศทั้งในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่แล้วก็เป็นในการกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับสำหรับเจ้าของธนาคารที่เป็นรองผู้บัญชาการสทช่องสามนะครับ ร่วมมือกับเด็กของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เป็นเด็กโปรดปั้นขึ้นมานะครับในการเก็บสวยมือหนักๆของช่องสามเช่นเดียวกัน นะครับพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าการย้ายจากกองบัญชาการนะครับของตำรวจภูธรภาคสี่เมื่อมาอยู่ในสท ก็ไม่ต่างอะไรกับซ่องโจรในอดีตที่ผ่านมานะครับคดีของชาวบ้านไม่ทำ ทำแต่คดีเรียกรับสินบนแล้วก็ล้มคดีแล้วก็มีการเรียกตบทรัพย์เจ้าของเว็บพนัน user ละ สามหมื่น บาทพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คุณสมมติว่านายกเนี่ยมี user ทั้งหมดห้าสิบ user นะครับคูณไปเลยครับ สามหมื่น ต้องจ่ายส่วยให้กับเจ้าของธนาคารนะครับคนจนนะชื่อนะครับชื่อเจ้าของธนาคารคนจนนะจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อหนึ่งเว็บไซต์ถ้าหากว่า มีทั้งหมด นะในประเทศไทยมีพันเว็บไซต์พี่น้องก็ลองเอาพันคูณด้วย หนึ่งจุดห้า ล้านเท่ากับเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับสำหรับนะรองผู้บัญชาการคนนี้ซึ่งเที่ยวนี้ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยเพราะว่ามาจากเส้นสายของรัฐมนตรีที่อยู่ในซีรัฐบาลวงเล็บอยู่ในกระทรวงดิจิทัลนะที่เป็นผู้สนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการนะครับนะของช่องสามนะอันนี้แบบเปิดกันแบบเปิดลึกๆไปเลย